อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันศุกร์ที่ ห้า พฤษภาคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาทีนะครับ อ้าว พอดีท่านลูกค้าอยากดูยักษ์ต้นสีขาวที่บังโตลงคลิป เรียว ใน Facebook นะครับเนี่ยครับต้นนี้ ดอกสวยมากเลยครับ ดอกสวยมากเนี่ยดอกสวยนี่เดี๋ยวเด็ดให้ดูเลย นี่สวยมากเป็นสองชั้นนะบานหมด กลีบดอกบางนะครับทำให้บานได้นานเนี่ยเห็นไหมทำให้บานได้นาน ดอกหนึ่งบานโอ้โหเป็นอาทิตย์นะ ทำให้บานได้นานกลวยดอกสั้นทำให้ไม่มีใบรองแล้ว ดอกพอไม่มีใบรองแล้วดอกก็จะตั้งอยู่ได้ง่ายครับนี่ อยู่ในตอยักษ์ เสียบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ต่อกิ่งไว้หกกิ่งตอยักษ์สวยๆใหญ่ๆนี่ล่ำๆเต้งๆเลยนะครับนี่ นะครับนี่ต้นใหญ่ นะครับบางโตไม่ได้เอาไม้เล็กมามาขายราคาไม้ใหญ่นะครับบางโตเอาไม้ใหญ่มาขายราคาไม้ใหญ่ นะครับต้นใหญ่ในกระถางสองปี๊บ <coughs> เป็นตอยักษ์ นะครับให้ดอกดีแล้วก็ สมบูรณ์ครับสมบูรณ์อันนี้ไม่ได้ยกโขดโชว์นะถ้าใครที่ดูเมื่อคืนนะครับจะเห็นของคุณพี่ อะไรอ่ะของพี่สติธรกับของคุณรัตนานะครับโขดขนาดนั้นเลยอ่ะเต็มกระถางสิบแปดอ่ะ นั่นน่ะที่บางโตใส่ไว้ในกระถางนั่นคือกระถางสิบแปดโขดเต็ม นะครับเนี่ยพอขึ้นกระถางสองปี๊บก็จะเนี่ยก็จะเหลือหน่อยนึงเพราะว่าถ้าเราเอากระถาง ไซส์สิบแปดหรือกระถางปี๊บปี๊บครึ่งมาใส่มันใส่ไม่ได้มันเต็มมันน่าเกลียดเลยมันน่าเกลียดคือไม้มัน รากมันยัดอยู่ในกระถางมันทุเรศอ่ะมันดูแล้วมันไม่สวย นะครับ อุ้ยมีนกมาทำรังอีกแล้วต้นต้นที่เป็นรูครับมีนกมาทำรังด้วยเออก็เริ่มทำรังละก็ดีครับตรงนี้สงบดีนะครับนกชอบมาทำรังแล้วมีความสุข นะครับนี่ใครจะเอาต้นนี้ ถ้าชอบต้นนี้ก็ทักมานะครับขอพันห้าค่าส่งร้อยหนึ่ง นะครับแล้วก็นี่ อะไรนะ แดงพญาเพิ่มทรัพย์โอ้ดอกมารุ่นที่สองแล้วครับดอกมารอบที่สองแล้วนี่แดงพญาเพิ่มทรัพย์ตรงนี้นี่ก็ใหญ่ นี่เสียบต่อกิ่งไว้สอง เดี๋ยวนะครับสองสี่หกแปดนะครับแปดกิ่ง ดอกกำลังมานะครับโขดใหญ่เต็มกระถางสองปี๊บ นี่หน้าไม้อยู่นี่ สวยใหญ่มากนะครับเป็นไม้ที่สมบูรณ์เนี่ยเอาตอยักษ์มาเสียบไม้สีเนี่ยถ้าเราเสียบตอเล็กๆเห็นปะ กิ่งมันจะใหญ่เท่ากันทันกัน มันก็จะดูกลืนกันสวย นะครับสวยบางโตเจอที่ไรบางโตก็ต้องพูดแต่ลูกค้าอย่าเบื่อแล้วกันว่าทำไมทำไมบางโตไม่เสียบตอยักษ์ต้นใหญ่แล้วสมัยเดี๋ยวนี้เพราะว่าเนี่ยมันไม่กลืนเห็นปะมันเป็นใหญ่เล็ก ก็เลยไม่เอาละเอาอย่างนี้ดีกว่านี่พอใหญ่ไปแล้วมันกลืนเป็นเนื้อเดียวกันมันสวยหน่อย นะครับก็ฝากกดถูกใจกดกระดิ่งกดติดตามใน YouTube ใน ไลน์ ในเฟซให้บางโตหน่อยนะครับบางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็นสั่งต้นไม้ก็ ไลน์ แอท Little Garden เลยครับ ไลน์ แอท Little Garden นะครับอยู่ข้างล่างเนี้ยอยู่ในเนี่ยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ เนี่ย ไลน์ แอท Little Garden นะครับอยู่ข้างล่างเนี้ยสั่งได้เลย สั่งได้เลยนะครับมีแอดมินคอยดูแล นะครับนี่ อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งดอกสวยมาก แต่อันนี้ไม่ค่อยหอม เด็ดเลยบางตัวชอบเด็ด อืม เนี่ยครับมันต้องบานบานวันสองวันนี่บางตัวจะดมให้ดูเดี๋ยวบางตัวต้องดูก่อน กลัวมีแมลงอยู่ข้างในเดี๋ยวดมเข้าไปแล้วโอ้โหเข้าจมูก อ่า ใช่ใช่ ใช่มันต้องบานบานใหม่ๆถ้ามันแต่แต่แต่มันบานหอมไม่ดีหอมไม่เยอะนะเพราะว่ามันขาว มันขาวต้นเนี้ยบางโตถึงบอกบางโตไม่มั่นใจต้นเนี้ยไก่ต้นที่คุณรัตนารับไปแล้วอะนะครับ เพราะว่าบางโตว่าต้องเลี้ยงปุ๋ยขี้ไก่อะเลี้ยงปุ๋ยขี้ไก่มันถึงจะหอมนะเอาขี้ไก่เหม็นๆมาให้เขากินเขาถึงจะหอม ต้นนี้ขอพันเดียว ค่าส่งก็ร้อยเดียวไอ้ต้นเนี้ยเป็นตอยักษ์ อันนี้มีสี่สีนะมีนี่มีแดงพญาเพิ่มทรัพย์มีขาวมีเหลืองมีชมพูแล้วก็มีไฉไลนะครับเนี่ย นะครับต้นนี้ก็ตอยักษ์นี่ก็ขอพันห้าค่าส่งร้อยหนึ่งต้นนั้นที่นกทำรังก็ขอสองพัน นะครับน้องชายเขาแกะรังออกไปแล้วนะเนี่ยที่เป็นตอลีลาเนี่ยขอสองพันค่าส่งก็ เอามาร้อยเดียวก็พอนะครับ แล้วก็อันไหนอีกต้นใหญ่ เอาต้นใหญ่ก่อนเนาะต้นใหญ่ก่อน ครับต้นใหญ่ก่อนนะลูกค้าถามมาว่าเออมันมีต้นไหนดูอ้าวไฉไลต้นนี้ยังอยู่เนี่ย ไฉไลต้นนี้ยังอยู่เป็นตอยักษ์เหมือนกันต่อกิ่งไว้สองสี่หกเจ็ดเจ็ดกิ่งนะครับต่อกิ่งไว้เจ็ดกิ่งไฉไลต้นนี้แจ๋วมากเลยนะครับ นี่ แจ๋วมากขอพันห้าค่าส่งร้อยหนึ่งแล้วก็ไอ ไอนี่สีของตอไอดอกใหญ่ๆนี่นะครับอืมเหี่ยวหมดแล้วนะครับ สู้แดดไม่ไหวอ่ะพูดตรงๆนะครับแดดมันแรงมาก เอาเท่าที่ไหวอ่ะเนี่ยดอกมันใหญ่ไง เด็ดออกนะครับเนี่ยเดี๋ยวเชื่อไหมเนี่ยพอตอนรดน้ำไปแล้วนะตอนกลางคืนมันก็บานแฉ่งอีกแต่มันโตเห็นนี้มันโตเด็ดออกหมดแหละนี่ต้นนี้ต้นใหญ่มาก นะครับก็ขอสองพันขอค่าส่งก็ร้อยหนึ่งนี่มีไฉไลต้นนี้ยังอยู่ นะครับนี่ต้นนี้ก็ยังอยู่นี่สวยมาก นะครับนี่ต้นหนึ่งอันนี้ก็ยังอยู่นี่ขอพันเดียวอันนี้มีมีสองสีนะมีสีนี้ มีอันนี้แล้วก็มีคาร์เนชั่นนะครับอันนี้มีสองสีนี่ขอพันค่าส่งร้อยหนึ่งนี่ก็สวย นะครับเอาไปดูตอยักษ์ลืมไปลืมไปเดินเพลิน นี่ก็พวกไม้รากแก้วนะครับไม้รากแก้วที่ยังมีที่บางโตทำทำเก็บไว้นะครับนี่ที่บางโตได้มาแล้วบางโตเก็บไว้นี่นี่นี่บานแล้วบานแล้ว นี่ดอกใหญ่มากแต่ว่ามันต้องมีใบรองนะไม่มีใบรองมันไม่ไหวมันหนักเกินเดี๋ยวเด็ดอันนี้ออกก่อน คือพวกดอกใหญ่พวกนี้เด็ดเด็ดออกเลยบางโตไม่ค่อยอยากให้มันเห็นดอกไม่ให้มีไม่อยากให้มีดอกเยอะให้อยากอยากให้มีแค่ดอกสองดอกพอเพราะบางโตจะเอากิ่ง บางโตจะเอากิ่งอันไหนที่มันเป็นดอกบางๆหน่อยก็ปล่อยเขาแต่อันไหนดอกใหญ่ๆที่บางโตเล็งๆไว้เนี่ยบางโตจะพอเห็นดอกแล้วบางโตจะเด็ดเด็ดออกเพราะบางโตจะเอากิ่งให้มันยาวไวๆบางโตจะเอามาเสียบต้นอื่น นี่ก็นี่ก็ขายนะนี่ก็ขาย เนี่ย เอาเป็นว่าขายหมดทุกต้นแล้วกันมีไม่ขายอยู่สามต้นตรงนู้นน่ะนะครับนอกนั้นขายหมด เออนอกนั้นขายหมดเอาง่ายๆเลยนี่ต้นนี้ดอกสวยมากนี่ก็ขายเนี่ย โคตรใหญ่เลยนะครับนี่ก็ขายพันห้านี่ นะครับนี่ก็ขายพันเดียวนี่ พันเดียวพันเดียวพันเดียว นะครับเนี่ยไซส์เล็กลงมาหน่อยเนี่ยพันเดียว นะครับ อันไหนใหญ่หน่อยบางตัวก็ขายพันห้าเนี่ยเนี่ยขายพันห้า เนี่ยขายพันห้านี่มันใหญ่ นี่เล็กลงมาหน่อยขายพันเดียวนี่ดอกสวยด้วย อันนี้ใหญ่ขายพันห้าเนี่ย นะครับอ่ะมาดูตอยักษ์นี่ เหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สอง นะครับ ดอกมันสู้แดดไม่ไหวมันไหม้หมด ไหม้จริงๆนะคือมันไหม้ขอบดอกไหม้เหี่ยวมันทานไม่ไหวหรอก นะครับบางทีเราก็ต้องเข้าใจอ่ะดอกมันหนา มันทานแดดไม่ไหวนี่นี่ก็ตอยักษ์อีกต้นนึงนี่เหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สอง เหลืองเหลืองใหญ่ๆอ่ะดอกใหญ่ๆเนี่ย อันนี้ก็เสียบตอยักษ์เหมือนกัน อ่ากี่กิ่งเนี่ยเจ็ดกิ่งอันนี้เสียบไว้เจ็ดกิ่งเนี่ยสวยก็ขายพันห้าค่าส่งก็ร้อยหนึ่ง ใครรับสองต้นบางโตส่งฟรีนะนี่ก็สีขาวแบบต้นแรก นี่อันนี้ก็ใหญ่ใครจะรับเป็นคู่ก็ได้นะนี่สีขาวเหมือนกัน นี่อันนี้ก็พันห้าค่าส่งร้อยหนึ่งอันนี้เป็นไฉไล ไฉไล ดอกมาเต็มเลย นะครับนี่ เอ้า อึ๊บอ่าเด็ดออกเด็ดออก แห้งละเนี่ยมันทานไม่ไหวมันแห้งหมดอ่ะเนี่ย ไฉไลไฉไล นะครับนี่ตอยักษ์สวยไหมโขดใหญ่สวยนะครับนี่ขอพันห้าค่าส่งร้อยหนึ่งข้างหลังก็เหมือนกันนะ เอ้ยเดี๋ยวอันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้อันนี้เป็นตอฮอลแลนด์ อันนี้เป็นตอฮอลแลนด์ที่มึงโตเสียบไว้นะครับนี่นี่เหลืองนี่ แล้วก็ต้นไหน มันมีแค่นี้ใช่ไหม เนี่ยครับอ๋อแล้วก็มีขาวนี่นี่ก็ตอยักษ์อีกต้นนึง ใหญ่ดี นี่ขาวล้วน นี่ขอพันห้าค่าส่งร้อยหนึ่ง นะครับแล้วก็อันนี้เป็นตอสูงสูง ดอกชั้นเดียวโหดๆสวยๆนี่ สวยไหมนี่อันนี้ขอพันห้าเป็นไม้รากแก้วนะพันห้า อันนี้ขอห้าร้อยอ่าอันนี้ขอห้าร้อยค่าส่งหกสิบบาท สีนี้สวย สวยดีนะครับเป็นไม้เสียบยอดนะห้าร้อยค่าส่งร้อยหนึ่ง นะครับแล้วก็ที่เมื่อเช้าลงใบด่าง อันไหนอ่ะ ก็ลูกค้าก็ทยอยรับแล้วนะเหลืออีกประมาณห้าหกต้นนะเหลืออีกห้าหกต้นใครจะเอาก็ทักมามีใบด่างหินอ่อนใบด่างสรัญญาแล้วก็นิลการนะครับใครเหมา ใครเหมาสิบต้นบังโตแถมให้ต้นหนึ่งแล้วก็ส่งฟรีนะใครเหมาสิบต้นบังโตแถมให้ต้นหนึ่งแล้วส่งฟรีใครรับห้าต้นบังโตส่งฟรี นะครับแล้วก็ไม้รากแก้ว ที่ลงขายไว้เหลืออีกสองต้นนะอันนี้ดอกโรยละ เหลืออันนี้นะครับเหลืออันนี้ นะครับแล้วก็ดอกตัวนี้นะครับนี่เหลือสองต้นนะเหลือแค่นี้นอกนั้นนี่ นั่นลูกค้ารับแล้วนะครับข้างหลังก็รับแล้วรับแล้วรับแล้วหมดแล้วนะครับนี่ เหลืออีกสองต้นนี้ที่ลงขายไว้ใครจะรับสองต้นนี้ต้นละห้าร้อยนะสองต้น พันหนึ่งส่งฟรีนี่มีอยู่สองต้นนี้ต้นที่เท่าไหร่เนี่ยเลขที่เท่าไหร่ไม่รู้โตจำไม่ได้แล้ว นี่ต้นที่เก้ากับต้นที่หกโอ้ต้นต้นต้นที่หกดอกสวย นะครับแล้วก็ต้นที่เก้านะครับต้นที่เก้าชมพูเลยมันชมพูทั้งคู่แต่ชมพูคนละเฉดนะครับชมพูจัดกับชมพูอ่อน นะครับเนี่ยก็เหลืออีกสองต้นนี้ใครจะรับทั้งสองต้นบังโตก็ส่งฟรี ไม้ต้นละร้อย ไม้ต้นละร้อยก็ยังมีนะนี่ไม้ต้นละร้อยนี่ใครจะรับไม้ต้นละร้อยสิบต้นพันส่งฟรี ให้ใครให้บังโตคัดให้ ไอ้สิบต้นนะให้บังโตคัดอยู่แล้วแหละเนอะบอกมาเลยสิบต้นพันส่งฟรีให้บังโตคัดให้บอกเลยบังโตจัดการบังโตคัดให้หน่อยบังโตแถมไซส์กระถางหกนิ้วให้ต้นหนึ่ง นะครับเฉพาะไซส์ร้อยนะแล้วใครที่จะซื้อให้พ่อให้แม่ให้ปู่ให้ย่าก็บอกมาบอกว่าเนี่ยซื้อให้แม่ให้พ่อให้ปู่ให้ย่านะบังโตก็จะแถมอย่างนี้อีกต้นหนึ่งนะครับไซส์หกนิ้วเหมือนสิบต้นแถมสองอ่ะแต่ใครแต่ใครไม่ได้ซื้อให้พ่อให้แม่ให้ปู่ให้ย่าซื้อให้ตัวเองก็ไม่ต้องก็แถมต้นเดียว นะครับมันมัน จะบอกบังโตมาบังโตก็แถมให้อ่ะไม่ต้องกลัวหรอกว่าบังโตบอกแล้วไม่แถมอย่างเงี้ย มันคือความรู้สึกทางใจอ่ะความบริสุทธิ์ใจความสะอาดในหัวใจกันอ่ะ ใครที่ซื้อให้พ่อให้แม่ให้ปู่ให้ย่าให้ให้มีความสุขความจำเริญขอให้เจริญเจริญขึ้นนะครับก็บังโตก็จะแถมไม้ไซส์กระถางหกนิ้วแบบนี้ให้ต้นหนึ่ง ใครที่ เอ่อให้บังโตคัดให้บังโตก็จะแถมให้ต้นหนึ่งไซส์กระถางหกนิ้วนะครับเนี่ย ต้นละร้อยสิบต้นพันสิบต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยดอกมันมาไม่ทันเอาไปบานที่ถ้าลูกค้าแต่ทุกต้นนะบังโตบอกเลยมันเห็นดอกแล้วแหละแต่มันยังไม่บานเท่าไหร่เห็นไหม เนี่ยคือไอ้บานน่ะลูกค้าก็คัดบังโตก็คัดให้ลูกค้าไปหมดแล้วนะครับก็เหลือประมาณเนี้ยประมาณแบบดอกมาเนี่ยกำลังมาเลย เนี่ยมันก็ใช่ไม่ใช่ว่าจะยังไม่บานหรอกมันเริ่มเริ่มนะเริ่มเริ่มบาน นะครับ สิบต้นพันส่ง อี เอ็ม เอส ฟรี นะครับให้บังโตคัดให้แถมหนึ่งต้นนะครับซื้อให้พ่อให้แม่ให้ปู่ให้ย่านะครับซื้อสิบต้นแถมอีกหนึ่งต้นมันแถมสองใครซื้อไม่ถึง นะครับใครซื้อไม่ถึงก็ขอค่าส่งหกสิบนะครับใครซื้อไม่ถึงขอค่าส่งหกสิบแล้วก็มีใบด่างหินอ่อน โอ้ยังไม่ลงขายเพราะบังโตจะต้องทำไม้ก่อนนะครับเดี๋ยวรอให้ลูกค้ามาเอาที่ร้านยังลงขายไม่ได้ใบด่างหินอ่อนต้นใหญ่ขายได้ต้นแปดนิ้วเนี่ยครับเนี่ยสิบต้น ใครซื้อสิบต้นบังโตก็แถมให้ต้นหนึ่งก็บอกบังโตมาแล้วกันจะเอาอะไรนะครับแต่ส่วนใหญ่มีแต่ด่างหินอ่อนแหละที่ต้นใหญ่ๆไอ้ด่าง ไอ้ไอ้ด่างสลัญญากับนิลการกิ่งมันไม่เดินมันสู้ด่างหินอ่อนไม่ได้ด่างหินอ่อนเนี่ย ก็จะซื้อก็ซื้อนะครับเดี๋ยวพออีกสองสามวันนี่บังโตดูว่าไม่มีใครซื้อแล้วบังโตขึ้นกระถางสิบเอ็ดนิ้วหมดแล้วนะเพราะต้นมันใหญ่เนี่ยมันใหญ่เกินกระถางเยอะเลยเห็นไหม เนี่ยด่างสลัญญาสู้ไม่ได้ดูดิแต่ละต้นนี่ต้นใหญ่ไซส์สิบเอ็ดนิ้วชัดๆอ่ะ นะครับเนี่ยใหญ่ นะครับใครจะเอาก็รีบเอาไปแล้วกันนะครับเนี่ยสิบต้นแถมหนึ่งต้นส่งฟรีห้าต้นส่งฟรีดูในรายต้นที่เลือกได้เลยนะครับใครชอบก็ทักมาแล้วกัน นะครับแล้วก็ ต่อสูงต่อสูงยังมีกี่ต้นสอง สี่ หก แปด สิบ มีอีกสิบเอ็ดต้นนะครับใครจะเอาตอสูงนี่ต้นละสี่ร้อยเนาะค่าส่งหกสิบใครจะเหมาสิบเอ็ดต้นนี้ สิบเอ็ดต้นนี้ขอสี่พันอ่าเท่ากับว่าซื้อสิบแถมหนึ่งส่งฟรีด้วยใครจะเอาทักมาอันนี้ของคุณน้ำพันนะครับเดี๋ยวน่าจะแพ็คพรุ่งนี้เพราะว่า รอให้มันสะเด็ดน้ำหน่อยอันนี้ลูกค้ารับแล้วอันนี้ของคุณเจี๊ยบรับแล้วนะครับแล้วก็อันนี้ก็ลูกค้ารับแล้วต้นขาวต้นหนึ่ง นะครับนั่นไม้รากแก้วนั่นน่ะเนี่ยไม้รากแก้วต้นขาวนี่เป็นไม้ที่ลูกค้าเลือกเนี่ยดูดิต้นละร้อยนี่มันโคตรสวยเลย สั่งมาเหอะนะครับไม่ต้องกลัวหรอกบางโตจะเอาของไม่ดีให้ดูคลิปเมื่อตอนกลางคืนก็ได้ก็รู้นั่นน่ะเป็นยังไงล่ะสวยมาก ต้นใหญ่ต้นสวยดอกดีไม้สมบูรณ์แข็งแรงสั่งมาเหอะไม่ต้องระแวงไม่ต้องอะไรหรอกบางคนมาแล้ว เอ่อขอถ่ายรูปดูทุกต้นได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ต้องกลัวหรอกไม่ต้องกลัวว่าบางโตเอาของไม่ดีให้โอ้ย ก็ฝากถ้าลูกค้าที่ได้รับต้นไม้บางโตไปแล้วช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยเพิ่มความมั่นใจให้ลูกค้าเจ้าใหม่หน่อยนะครับช่วยช่วยบางโตหน่อยบางทีบางโตก็อธิบายไม่ถูกกับบางโตเข้าใจว่าเออคนไม่เคยค้าขายกันก็มีความหวาดระแวงไม่มีเก็บเงินปลายทางไม่เอานะจะเอาเก็บเงินปลายทางมันไม่มีเปลือง นะครับ นี่นี่ก็ไม้รากแก้วนี่ต้นใหญ่มากเลย ต้นใหญ่มากนี่อันนี้ต้นละพัน เนี่ยต้นละพันค่าค่าส่งก็ต้นละร้อยนี่ใครจะเอาก็ทักมานี่อันนี้สีแปลกๆเดี๋ยวรอสีรอบใหม่แล้วกันนี่มันเหี่ยวละ เนี่ยสีแปลกๆนั้นน่ะไม่มีที่ไหนมีที่นี่ที่เดียวแล้วใครเอาไปก็เป็นของคนนั้นคนเดียว นะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลก็มีเท่านี้ครับไม้ใหญ่ที่ลูกค้าถามมานะอ่ะอันนี้ยังอยู่นะ อันนี้ยังอยู่ อันนี้ยังอยู่ก็ขายพันห้าค่าส่งก็ร้อยหนึ่งเนี่ยกระถางปี๊บสวยมากเนี่ยดูดิไอ้ต้นเนี้ยขายพันห้าเนี่ยเป็นไม้รากแก้วเห็นมาตรงกลางจอสวยมากเลยนะดอกใหญ่มากต้นใหญ่มากเนี่ยใครจะเอาเอามา ทักมานะครับเนี่ยคือไซส์ใหญ่ๆเงี้ยมันเหลืออีกไม่กี่ต้นแล้วเพราะว่าลูกค้าทยอยเอาไปเยอะ นะครับทยอยเอาไปเยอะนะครับก็มาที่ร้านมาอะไรก็ซื้อนอกรอบแหละเขาไม่มานั่งเลือกต้นนู้นต้นนี้เขาสั่งเลยมีไม้ต้นใหญ่ไซส์ปี๊บไหมเอาสองต้นสามต้นเนี่ยจากเยอะๆก็มีแค่นี้แหละแล้วก็หมดแล้วนะไม่จะไม่มีอีกแล้วจนอุ้ยอีกสี่ห้าปีนู่นกว่าจะมีอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าหมดแล้วก็หมดเลยนะครับเพราะมีแค่นี้ นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับก็รักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจต่อกัน การค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับความกตัญญูรู้คุณคนจะทำให้คุณเจริญรุ่งเรือง ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ทำกิจการงานใดก็จะประสบความสำเร็จนะครับอย่าหลงลืมบุญคุณคนครับอย่ากตัญญูฝากกดถูกใจกดกระดิ่งกดติดตาม ใน YouTube ใน ไลน์ ในเฟซให้บางโตหน่อยนะครับบางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็นนะครับสั่งต้นไม้ก็ ไลน์ แอด Little Garden ข้างล่างเนี่ยครับนี่ดูดิสวยมาก สวยมากนี่ไม้รากแก้วนะเนี่ย เนี่ยไม้รากแก้วนั้นนี่บางโตยังไม่ได้ลงขายนะตรงเนี้ยคือ ดอกมันเพิ่งจะมาอย่างนั้นอ่ะบางโตเลยไม่ค่อยลงขายมันมันบานไม่เต็มที่บางโตก็ปล่อยปล่อยไว้ก่อนเอาเฉพาะนั่นน่ะเหลือที่ลงขายอยู่อีกสองต้นนั้นอันนี้ยังไม่ได้ลงขายเลย แล้วก็นั่นไซส์กระถางแปดนิ้วก็มีอยู่อีกแค่นั้นแล้วเนี่ยบางโตก็ยังไม่ได้ลงขายก็เก็บไว้ทำตอลีลา นะครับไม้ที่บางโตไม่ได้ลงขายไม่ใช่อะไรนะคือดอกมันเพิ่งจะเริ่มเริ่มมา นี่ไอ้ต้นนี้ชั้นเดียวสวยมากเลยเนี่ยใครจะเอานี่ก็ห้าร้อยนะตอสูง เป็นลูกไม้นะเป็นลูกไม้รากแก้วนะนี่ก็เหมือนกันอันนี้ต้นไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่มันใส่อยู่กระถางนี้ก็เนี่ย ใครจะเอาก็ทักมาแล้วกันนะครับ สวยใช้ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์ ขอบคุณมากๆเลยครับที่ติดตามชวนชมบังโตนะครับสั่งต้นไม้ช่วยสนับสนุนบังโตขอบคุณมากๆเลยครับฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับบังโตจะได้ เลื่อนอันดับการมองเห็นจะได้มีคนเห็นบังโตเยอะขึ้นฝากกดถูกใจกดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับบังโตจะได้แบบเลื่อนอันดับนะครับบังโตจะได้มีคนเห็นเยอะขึ้นบังโตจะได้ค้าขายได้เจริญรุ่งเรืองนะครับฝากลูกค้าลูกค้าทุกๆท่านและพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเป็นกำลังใจให้บังโตด้วยนะครับบังโตทำการค้าตั้งใจทำจริงๆนะครับแล้วก็มีผลงานนำเสนอท่านลูกค้าทุกๆวันนะครับขอบคุณมากๆครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ